สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาพามาสวนหลังบ้าน มาเขียบลงมาเขียบลง <laughs> เพีย มาเขียบ มาเขียบมักน้อยนา ลงว่ามันหลงฤดูเพิ่นเอิ้นว่าไงล่ะ เพิ่นเป็นหลาหลาบางหันเนาะจ้ะเนาะมาเขียบอันต้นนี้อัน เพิ่นนั่น หมากเพิ่นเกิดรุ่นหมู่ เดี๋ยวหาตะกร้ากัน โอ้หน่วยใหญ่ขนาดเลยจ้ะ นี่ นี่หน่วยที่สองนี่มึงนะ เบิ่งเจ้าของเพิ่น ตอนแรกบ่มีเด้ อ้อมก็เลยบ่ได้ห่อ เออบัดนี้พอแต่อัน เริ่มแก่มาจั่งใดมีเพี้ย ได้จักหน่วย เดี๋ยวเบิ่งหน่วยเบิ่งหน่วยนี่อีกกันแก่ไป อุ๊ย เอาโลดแล้วล่ะแก่แล้วล่ะ ใส่น้อมื้อนั้นอ้อมเห็นมีอีกหน่วยหนึ่งอยู่เดะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในจ้ะ สวนหลังบ้าน <laughs> อันนี้บ่ออัน อิหยังก่ออัน บ่อปลาไหลที่อ้อมเลี้ยง อ้อมเอาอาหารมาให้เพิ่นซื้อนี่ล่ะเอามาถิ่มไว้บ่เหลือเด้ อ้อมเอาอาหารปลาดุกกับอัน พวกกุ้งปลาเล็กปลาน้อยอะนะ อุ้ยอ้อมล็อกแสงไว้ บ่แม่นเพิ่นสิจ้าโพดติห่านี่แสง นี่อันต้นมะเขียบที่ที่อ้อมตัดต้นเพิ่นไป เห็นบ่จ้ะนี่เพิ่นกำลังปลูกมีออกดอกพร้อมวะ เพิ่นกำลังปลงยอดใหม่นี่ออกดอกพร้อม นี่บ่รู้ว่าสิมีอันสิติดหมากบ่ เพราะว่าอันเพิ่นคุ้มจ้ะ เพิ่นคุ้มผักอยู่นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้อม พี่น้อง เบิ่งอ้อมสิเอาไปปลูกไสแหน่อุ้ย เบิ่ง เบี้ยบักหุ่ง บักหุ่งสุกอันหน่วยเพิ่นหวานหวาน ในก็บ่หลายดอก อ้อมว่าหน่วยหวานอ้อมก็เลยอยากอยากได้อันแนวอยากได้พันธุ์เพิ่นไปปลูกอ้อมเลยเอา เม็ดมาหว่านถิ้มไว้นี่หว่านทิ้งไว้ซื่อๆเดะ ปรากฏว่า สงสัยสิเกิดทุกเม็ดเลยพุ่นน่ะเต็มอยู่ สิบัดนี้สิไปปลูกไสสนะสนายมันทีเนี่ย อันนี้อันนี้อ้อมปลูกแบบปลูกถาวรอยู่เพราะว่าลกจากหันมาปลูก พอแต่ตัดอันต้นมะเขียบแล้วหม้องนี้ก็เลยโล่งเนาะแบบมีแสงสว่างอะนะ สิหาหม้องปลูกอยู่จ้ะ ไป ไปเบิ่งทางในอ้อมมีแนวถาม ถามผู้รู้ นี่เหมือนที่ปล่อยปล่อยปลาเข็งกับกุ้งยามมื้อคืนอ้อมเอาไฟมาเอาไฟมาส่องอยู่ กุ้งเพิ่นสิลอยขึ้นมาทางเทิงลอยขึ้นมากินอาหารหรือมาหยังก็บ่รู้ล่ะ <laughs> ยามมื้อคืนจะเอาไฟมาส่องเห็นอยู่นึกว่าแต่เพิ่นสิตุยเพิ่นบ่ตุยเด้เห็นบ่เห็นดอกไม้บ่นี่เอานี่แม่อ้อมลืมตัวนี้มื้อนี้อ้อมบ่ทันได้หดบ่ทันหดสวนอยู่นี่ดอกไม้ที่อ้อมปลูกโอ้ยลืมชื่ออีกละ <laughs> มีแต่สิเอิ้นดอกคัตเตอร์ดอกคัตเตอร์อีหยังก่ะโอ้ยสามเถาะนี่นี่นี่แนวอ้อมสิถามเนาะถามผู้รู้เพื่อมีคนรู้นี่ต้นอันนี้มันเกิดขึ้นเองอ้อมอยากรู้ว่าเป็นต้นอีหยังมีหนามมีหนามพร้อมเด้อ้อมอยากรู้ว่าเป็นต้นอีหยังแล้วมีประโยชน์บ่ใช้ใช้ได้บ่มันมีประโยชน์อีหยังจั่งซี้นะถ้าถ้ามันบ่มีประโยชน์อีหยังอ้อมสิตัดทิ้งเพราะว่าอ้อมมีความรู้สึกว่า <coughs> ลักษณะใบมันเนี่ยคือจั่งต้นไม้ชนิดหนึ่งที่อ้อมเคยเห็นอยู่อยู่บ้านคนอื่นแล้วมีดอกสีเหลืองๆอืมแต่อ้อมบ่มั่นใจว่าเพิ่นสิมีหนามบ่แต่ว่าอันนี้คือมีหนามเกิดขึ้นเองจ้ะเกิดขึ้นเองเพื่อมีคนผ่านเข้ามาเห็นคลิปอ้อมเด้อบอกอ้อมแหน่คือต้นอิหยังมีหนามพร้อมหนามหนามแหลมคมถ้าเกิดว่าอันบ่มีคนตอบกะหรือบ่มีคนรู้อ้อมก็จะรอให้เพิ่นออกดอกเอ้อออกดอกอืมถ้าเพิ่นเป็นดอกเดี๋ยวรอถามถามพี่กู <laughs> ถามพี่กูดูเนาะเผื่อพี่เพื่อพี่กูตอบได้ต้นเนี่ยพริกหน่วยยาวยาวแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นเป็นหนอนเนาะหนอนเจาะโอ้มื้อนี้อ้อมบ่ทันได้หดอัน ต้นไม้อยู่ บ่ทันได้ให้อาหารปลาอยู่ เออเดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องนี่ อ้อมเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาดุกอยู่ในโอ่ง เดี๋ยวอ้อมสิรดต้นไม้กัน มาเขียบเฮาก็ได้ สี่หน่วยอุ้ย งามคักเนี่ย ไม่งามงาม เดี๋ยวให้อาหารปลาก่อนเด้อจ้ะเด้อขออนุญาตให้อาหารปลา คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้ะเด้อ